ก ไข่ โอเค ว่าไง เจ้ากระต่ายน้อย ปุกปุย น่ารัก ฮะ กินกินทุกคนดิ น่ารักจุง อืม ไม่น่า <laughs> ไม่น่าใช่ ทีนี้แหละ เสร็จกู งำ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  วันที่สิบเจ็ด ภาพทีวี แบบนะ อยู่ไหนวะ เปิดไฟแป๊บ ต่อสัญญาณ ไว้เจอกันนะ <laughs> วันที่สิบแปด เกราะ อือฮึ ขอยืมหน่อยนะเพื่อน เดี๋ยวเอาคืนให้นะเพื่อน โอ้ ไฮยา กลายเป็นหมูอุดอุดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งจังเลยอะไซโค ใช่ วันที่สิบเก้า โอเค มากเลย รังผึ้งรังผึ้งอะไร อ้าวเฮ้ย หนีแล้วสิวะ อะไรอ่ะ หนีแล้วผึ้งมา อะไร อะไรวะนั่นน่ะ หนีแล้วไซโค <laughs> ผิดไหมที่จิ้นอีสองคนนี้เนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ด้วงทอง เฮ้โห ด้วงทองนี่หว่า ใช่ ดีนะ ไม่มีสัตว์ ชนิดไหนตายก่อน